โหวตอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ที่บรรยากาศตอนนี้เนาะ
ที่ลงทะเบียนคุณจะได้ใบโหวตแบบนี้นะครับในการร่วมโหวตการประกวดผ้าไหมสุรินทร์ในงานไหมสุรินทร์ไหมพรีเมียมเขียนหมายเลขที่ท่านชื่นชอบนะครับโปรดช่วยเขียนชื่อของท่านแล้วก็พร้อมเบอร์โทรด้วยนะครับเราจะได้จับ
อ๋อ เขาประกวดไหมงานใหม่เนาะเดี๋ยวภาคประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงก็เริ่ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ บ่ายโมง เดี๋ยวเดินดูถ่ายแป๊บหนึ่งกันนะ
รางวัลนะครับให้สำหรับผู้ที่โชคดีในเย็นวันนี้ด้วยนะครับรับได้ที่จุดลงทะเบียนครับแล้วก็
จ้าเดี๋ยวไปถ่ายแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวตามไป เนี่ยตรงนี้ก็คือ บรรยากาศ ท่านผู้ชม
วันนี้ขาดไม่ได้เลยอาจารย์แดเนียลขออีกนิดนึงก่อนหิวข้าว <laughs> ต้องบอกว่าขออีกนิดนึงจริงๆสำหรับกิจกรรมในช่วงภาคบ่ายประกอบไปด้วยการประกวดสาวไหม
งานที่ โรงแรม ทองธารินกิจกรรม ประกวด สาวไหมด้วยตอนบ่าย
แล้วก็มีในส่วนของ การแสดงแบบแฟชั่นโชว์
สวยงามมากท่านผู้ชมภูเขา
2 ชุดการแสดงด้วยกันนั่นคือการแสดงแบบชุดแรกผ้าไหมที่ใส่ในการทำงานชีวิตประจำวันผ้าไหมที่ตัดเย็บมาเพื่อสวมใส่ในการทำงานและก็ชีวิตประจำวันนั่นคือแฟชั่นโชว์ชุดแรกและแฟชั่นโชว์ชุดที่2ครับผ้าไหมแบบชุดราตรีก็พลาดไม่ได้ในการมารับชมที่เวทีกิจกรรมแห่งนี้และมาพบกับ 2 พิธีกรที่คุณค่าแห่งการอนุรักษ์ในพิพิธภัณฑ์อย่างเราทั้งสองคนผมปรีชากระสังและท่านดร.เดเนียลของเรานะฮะวันนี้หลังจากสวายเทียวแล้วเราก็วิ่งหนึ่งในงานไหมสุรินทร์ไหมพรีเมียมคือเย็นนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับช่วงนี้ขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์ไปทานข้าวกันก่อนนะแล้วมาเดินชมกิจกรรมกันที่นี่ขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่ งานใหม่ สวยงามมากท่านผู้ชม ดูบรรยากาศ สวยสวย ตอนนี้ช่วง
เจอกันบ่ายโมงงานสาวไหมนะครับ
บรรยากาศรายการช่วงแรกกิจกรรมก็ หมดช่วงไปเดี๋ยวคงจะมีภาค บ่ายนะครับอันนี้พิธีกรที่มันก็จะเป็น นี่ไปชมบรรยากาศรอบๆนี้ไปก่อน ครับสวยงามมากเลยดูสิ ไม่กลับไปบ้านนู่นเหรอไม่ไปบ้านนู่นบ่
อะไรนะ
ไม่ไปที่บ้านนู่นบ่
ไม่ไป
เหรอเฉพาะงานต้องทั้งวันเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ ดีใจจนได้มาปกติก็ไม่ได้ไอ้มนอะ
ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
พอไม่ได้ไลฟ์ก็คือจะทำ
ไม่ได้ไลฟ์
YouTube แถวนี้แหละข้างหลังน่ะ ตรงไหนเนาะเดี๋ยวพาไปดู เจอยัง
ย่อยบ้าน
นี่ไงบอกเจอแล้วบอกนี่ไง เขาก็บอกไม่ร่วมมาเขาไม่บอกว่ามาก็ดีคุยกันเมื่อกี้ทักทายกันอยู่
ดีนะหลานนะ
โอ้ยอ๋อเรา ดีใจ ก็เลยบอกด็อกเตอร์น้อย
ชั่งน้ำหนักด้วยนะ ต้องชั่งน้ำหนักด้วยแสดงคือ
ช่างคนหรือช่างล้อ
ใจไม่คุณภาพหักคะแนนนะ
นี่แหละคนนี่ที่สราวก็ไม่รู้ว่ามานั่นแหละเขาเป็นพิธีกรอยู่เมื่อกี้ในงานน่ะ จ้า
ประกวดผ้าไหมเมื่อกี้ลำดับที่ไหน
ไอ
ที่เท่าไหร่สมควรจะได้
เลยเจอด็อกเตอร์ ตรงนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันคือแบบก็อัตบานเคยนะ นั่นแหละโอ้ยดีใจเนาะน้องไฮ
เราจะรู้อันดับไหนเราไม่รู้เรื่อง
เออนี่คือบรรยากาศเนาะตอนประมาณภาคบ่ายเนาะ บ่ายประมาณบ่าย โอ้ยกินข้าว
มือ
ข้าวโอ้ยนี่มีเตาด้วย
บายเอ้ย
อมยาเต้
จดทะเบียนมาอย่างเตือน
นี่คือ ด้านหลัง จะประกวดประมาณบ่ายโมงเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยลมตรงอยู่ตรงนี้ลมเย็นกว่า อยู่ด้านในอ่ะมัน จะร้อน โอ้ย
โรงเรียนก็ตักเกิด เนี่ยค่ะ
นี่ประกวด พิงเขาเท่าไหร่เขาประกวดไหมประกวดสาวไหมเนาะ ประกวดสาวไหม โอ้ยกินข้าวใหญ่เลยคุณแม่ <laughs> คุณแม่กินข้าว เนี่ยตอนนี้กำลัง จะเตรียมประมาณบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงก็จะเริ่ม ประกวด สาวไหม กินข้าวเอาแรงก่อน นี่ก็ กำลังก่อไฟก่อฟืนเตรียมไว้ เนาะ เดี๋ยวตอนช่วงเริ่มก็จะได้ ปฏิบัติหน้าที่กันนะอย่าง รู้สึกว่ารางวัลจะสูงทีเดียว นี่ไงอุปกรณ์ของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้ใช้แบบหม้อหุงข้าวนั่นแหละ <laughs> ปกติมีหลากหลาย อันนี้หม้อหุงข้าวก็สามารถมันร้อนเร็วมันจะร้อนเร็วนะมันเดือดความร้อนได้เร็วมากเดี๋ยวช่วงภาคบ่ายคงจะได้เห็นบรรยากาศ พี่ๆจะคงจะ ได้พบกันช่วงบรรยากาศตอนบ่ายเนาะ นี่กำลังประกอบ นี่ก็กำลังประกอบอุปกรณ์เพื่อที่จะ เตรียมเนาะเตรียมการให้พร้อมทุกอย่าง พอได้เวลาก็จะได้ บ่ายโมงก็เริ่มเนาะนี่ก็ใกล้ละมั้ง นี่ จ้า โอ้ย ด้านในผ้าไหมสวยสวยเนาะ ดูสิอันนี้สิฮอลลอ นี่แหละ สวยงามมากเหลืองเชียว นี่มันต้องยึด กับตัวนี้มันจะยึดติดกันแน่นเลยแน่นแน่นทีเดียว อันนี้เพิ่งแกะกล่องออกมานะเนี่ย แกะมาเลยใช้เตาถ่าน โบราณบางที่บางแห่งก็จะใช้ฟืนแต่นี่เขาทันสมัยใช้ถ่านมันก็โอเค เนี่ยท่านผู้ดูสิบรรยากาศอีสานสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่นะครับมีกิจกรรม ประกวดสาวไหม ดู ดูสิ หม้องามงามหม้อสวยหม้อขาวหม้อสะอาด <laughs> เดี๋ยวพูด เอาให้ได้ที่หนึ่งเด้อนี่ก็กำลังก่อไฟนะท่านผู้ชมก่อไฟไว้ให้ติดเตรียมเอาไว้เลย เตรียมการให้เรียบร้อยนะครับ ดีจังเลย โอ้ยบรรยามีกี่คนทั้งหมดเนี่ยประมาณเนี่ยไอ้บอย หกบ่ไม่ใช่ว่าทั้งหมด หมด อ๋อนี่ท่านผู้ชม เตรียมการให้พร้อมเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะได้เริ่ม คงจะสนุกแน่ดู ตรงนี้บริเวณหลัง หน้าโรงแรมทองธาริน เนี่ย อ๋อจะดูขั้นตอนประกอบ จะเติมน้ำให้พร้อมนะเดี๋ยวตอนประมาณบ่ายก็จะได้เห็นนะครับ บรรยากาศตอนเตรียม ของเตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อที่นั่นแหละอุปกรณ์ก็อย่างที่เห็นอยู่นี่แหละ นี่มีสองชิ้น ก่อไฟใช้เตาถ่านใช้ถ่าน นะครับ แต่ละ ทีมก็ ต้องเตรียมพร้อม ให้เสร็จสิ้นภายในเวลา ก่อนที่จะได้เวลา แข่งขันนะทำการแข่งขันก็เราต้องพร้อม โอ้ยบรรยากาศ ตั้งแล้วอันนั้นหม้อดำหน่อย <laughs> ก็ผ่านการใช้งานมา อย่าง สมบุกสมบันก็ต้องเลย ไม่ต้องใช้เตา หม้อใหม่หม้อเก่าหม้อมีอยู่แล้วก็นำมาใช้งานได้ ทันทีท่านผู้ชมนะนั่นลำดับคือ7 8นั้นเรียงมา6 5 4 3 2 1ทางด้านนู้น ดูสิ กลัว มา เดี๋ยวอีกพักหนึ่งนั่นแหละ ตอนนี้แต่ละทีมก็เตรียมนะครับเตรียมกันให้เรียบร้อยให้พร้อมอันนี้หม้อใหญ่ใหญ่หม้อใหม่ด้วยหม้อใหญ่ทีเดียว เดี๋ยวสักพอน้ำเดือดก็จะลง ลงได้เลยนะครับ อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่มากเลยตัวนี้ชิ้นนี้ใหญ่1 2ใช้2ชิ้น โอ้ยงามจัง อันนี้ใช้ไม้ไผ่เนาะ ใช้อย่างอื่นต้องใช้ไม้ไผ่เนาะใช้อย่างอื่นไม่ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมครับ
จะเป็นเหล็กก็ได้
ว่าเหล็กก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่อันไอที่เป็นเหล็กไม่ได้เอามา
คือ อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อแต่เหล็กกับไม้ไหนดีกว่ากันนะครับถ้าไปงานเนี่ยอย่างปกติ แล้วแต่ถนัดเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีปัญหามันทำมันดูเนียนดีเนาะลื่นดีเนาะ
ค่ะ
มนดีจังเลยโอเคให้เพื่อนพี่ๆเตรียมการก่อนเนาะเดี๋ยวภาคบ่ายมารอชมกัน อ๋อสุดยอดเลย ที่บ้านทำไหมประจำใช่ไหม
ค่ะ นี่เอามาจากที่บ้าน
อุ้ย นี่น่ะนะครับ อันนี้ไหมพันหรือไหม
ไหมพันค่ะไหมของไอ้ศูนย์ค่ะ
ไหมพันเนาะ อ๋อของศูนย์ โอ้ยสุดยอดเลยครับไกลไหมครับบ้าน
โคราชค่ะ
โคราชเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ยมาจากโคราชเชียว
ค่ะ
ไกลมากเลยนะอำเภออะไรครับผมขอโทษที
อำเภอจักราชค่ะ
จักราชโอ้ยแสดงว่างานนี้ดังถึงโคราชเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยที่ได้มาเห็นได้มาจากโคราชมาสุรินทร์เนาะ
ค่ะ
โอ้โห ขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยดีใจดีใจมากเลยจากจักราช มาไกลนี่มาจากจักราช อืม อันนี้สวยอันนี้งามเลยคุณน้ำมาจากที่ไหนครับเนี่ย
บ้านศาลาตำบลท่าสว่าง
อ๋อท่าสว่างโอ้ยขึ้นชื่อลือชาดังมาก
จ้า
ท่าสว่างเป็นกิตติศัพท์ของการเรื่องไหม
จ้า
เนาะจะเป็นผ้ามงผ้าไหมแบบนี้ก็จะขึ้นชื่อดังดังทั่วโลกเลย บ้านท่าสว่างน่ะ ขึ้นชื่อมากเนาะท่าสว่าง บ้านไปทางนี้บอกได้ไปทางไหน โอ้ยขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวภาคบ่ายคงจะได้เจอ <laughs> ดังดังมากบ้านท่าสว่างโอเค กำลังเตรียมการอยู่นะครับ อันนี้บ้านปริงเราหมู่กำลังเตรียมเนาะโชคดีโชคดีเด้อโอเค เอาต่อแต่ละชุดก็ให้สองคนเนาะ ทีมละสองทีมละสองคนอ๋อ อันทีมนี้ก็กำลังเตรียมอยู่เนาะที่กำลังเตรียมการอยู่ โอเคครับผมเชิญตามสบายเด้อ เดี๋ยวประมาณช่วง 13 นาฬิกานั่นแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปเก็บด้านในแป๊บหนึ่งก่อนครับ ส่วนด้านเดี๋ยวนะไปด้านในส่วนด้านในก็จะเป็นสวยงามมากท่านผู้ชมไหม ล้วนๆเลยโอ้ยดูสิสวยงาม ไหมแท้ๆไหมล้วนๆเลยเนี่ยดูสิ เขามาแสดง ไหมให้ชมแล้วก็ให้จำหน่ายมาจำหน่ายด้วยอันนี้กลุ่มทอ บ้านใสท่านผู้ชม โอ้ยนี่บรรยากาศ ภายในบริเวณงานนะครับสวยงามมากเลยผ้าไหม ก็ผืนไหมแท้ๆเลยไหมสุรินทร์ไหมแท้ๆเลยอันนี้บ้านธนงรัตน์ บ้านอยู่ไหนครับผมบ้านนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่อำเภออะไรนะ
อยู่อำเภอเมืองค่ะอยู่ตำบลเมืองทีค่ะ
อำเภอเมืองโอ้ยดังเนาะสวยงามมากเนาะ
ค่ะ
อ๋อที่หมู่บ้านทำเป็นอุตสาหกรรมแล้วเป็นกลุ่มหมู่บ้านแล้วเป็นส่วนตัวครับเนี่ย
ก็เป็นกลุ่มหมู่บ้านแต่ก็ทุกวันนี้ส่วนตัวค่ะ จะเป็นบ้านธนงรัตน์จะดังที่ผ้าโฮลค่ะ
อ๋อ อ๋อผ้าโฮล
ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากเนาะ นี่ก็มาประกวดทั้งจำหน่ายด้วยเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ทั้งจำหน่ายทั้งประกวด
อ๋อจำหน่ายด้วยขอบพระคุณมากครับอ๋อดีใจจังเลยท่านผู้ชมดูสิบรรยากาศของบ้าน ธนงรัตน์ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวภาคบ่ายก็จะมีการ ประกวดเนาะช่วงบ่าย เขาจะสาวไหมครับโอ้ยดีจังดูสิสวยงามมันมีกระโปรงกระเป๋าออกแบบมาสวยงามมากทีเดียวเลย สวยทีเดียวเนาะครับเนาะสวัสดีครับ โอ้ยสวยจริงๆ ผ้าเท่านั้นเลยมีจำหน่ายมีให้โชว์อันนี้บ้านพระอะไรไม่รู้น่ะตะอ๋อบ้านพระเปลือก
นิ่มเค เอาน้ำเปล่าให้คุณยาย
บ้านจ่าโดย
ค่ะ สวยงามมากเลยดูสิ อันนี้ผลิตภัณฑ์ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าไหมครับมีจำหน่ายแค่ที่นี่ที่เดียว
อ๋อ อ๋อที่นี้ที่เดียวเนาะ
ใช่ครับเป็นบูธเป็นเราทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเองครับพร้อมจำหน่าย พร้อมใช้เลยสามารถซักผ้าไหมได้เองที่บ้านครับ
อ๋อ อืม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่มี
ครับท่านผู้ชมเนี่ย
โลหะหนัก
สวยงามสะอาดสีสันสวยงามมากเลย โอ้ย นี่ใหม่แท้ๆเลยนะครับไปเยี่ยมชมได้ที่บูธที่นี่จัด2 วันนะครับ
น้ำเปล่าก็มี ให้คุณยาย
โอ้สวยจริงๆเลย นี่คือบรรยากาศด้านใน งานท่านผู้ชมก็จะมีการแสดง ผ้าไหมสุรินทร์ไหมพรีเมียมนะท่านผู้ชมนี่คือ งาน ที่เขาจัดขึ้นสวยงามทีเดียวอลังการมากท่านผู้ชม เนี่ยดูมีการจัดแสดงสินค้า ทุกอย่างภายในงานเดี๋ยวภาคบ่ายก็จะมีการ ประกวด นะครับประกวด สาวไหมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากดูสิสวยทีเดียวอันนี้ตำบลจารพัฒน์ มีเสื้อบอห้อม ทุกสิ่งทุกอย่างในงานสวยงามมากทีเดียว โอเคท่านผู้ชมเนาะ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ที่พระประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวภาคบ่ายพบกันในช่วง ประกวด สาวไหมก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ